สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังสานต่อกิจกรรมสนับสนุนผลงานที่ชนะรางวัลการประกวดนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีระดับประเทศครั้งที่สี่นะครับให้ได้ไปเผยแพร่ในชุมชนเพื่อการแก้ปัญหาท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ติดตามสิ่งประดิษฐ์จากนาโนเทคโนโลยีที่ใช้แก้ปัญหาได้จริงฝีมือเยาวชนไทยจากรายงานคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
กระถางเพาะชำจากใบอ้อยเติมอนุภาพนาโนถูกคิดค้นขึ้นเพื่อแก้ปัญหาผลผลิตอ้อยล้นตลาดราคาตกต่ำ นักเรียนโรงเรียนบ่อแก้ววิทยาจากจังหวัดกำแพงเพชรจึงเอาส่วนของอ้อยมาทำเป็นกระถางเพาะชำซึ่งยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมลดปริมาณขยะจากถุงดำที่นิยมใช้ห่อต้นเพาะชำด้วย
กระถางของเราเนี่ยครับสามารถปลูกลงไปในดินได้เลยนะครับ ไม่ต้องแกะเหมือนถุงดำครับ ซึ่งที่เราใส่ลงไปในดินเนี่ยครับ จะช่วยให้เกิดรากอีกด้วยครับ
แล้วมันจะย่อยสลายไหมคะ
ย่อยสลายในดินครับ
ส่วนนี้คือแผ่นเยื่อคอมโพสิตชนิดใยแบคทีเรียเซลลูโลสอนุภาพนาโน ซึ่งแผ่นคอมโพสิตนี้พัฒนามาจากแบคทีเรียที่เอามาเลี้ยงไว้ในน้ำมะพร้าวแก่ แล้วผสมเข้ากับน้ำยางพารา โดยใช้เทคโนโลยีนาโนไทเทเนียมเป็นส่วนประกอบให้ออกมาเป็นผืน ใช้แทนผ้าได้ มีคุณลักษณะดูดกลิ่น และทำความสะอาดตัวเองได้โดยไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม นักเรียนโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาจึงนำมาออกแบบให้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้
เมื่อเราทำเป็นผ้าม่านใช่ไหมครับ เวลาเราอยู่ในห้องเนี่ยมันจะได้ดูดซับสารพิษกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยไว้ในในผ้าม่าน แล้วเมื่อเราต้องการทำความสะอาดเนี่ยเราแค่เปิดประตูหรือหน้าต่างเนี่ยแสงที่ส่งผ่านมาถึงเนี่ยครับมันจะทำปฏิกิริยากันกับผ้าม่านนะครับ แล้วก็กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำกลับสู่ธรรมชาติครับ
ส่วนผลงานสิ่งประดิษฐ์ไทเทเนียมไดออกไซด์โครงสร้างนาโนหนึ่งมิติสำหรับประยุกต์ใช้เป็นขั้วไฟฟ้าในแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออน คือผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ซึ่งจะจุพลังงานไฟฟ้าได้นานกว่าและปลอดภัยกว่าแบตเตอรี่ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ส่วนที่เห็นควันขึ้นฉุยนี้คือหม้อตุ๋นกะลามะพร้าวนาโน เพียงใช้คาร์บอนแบล็กมาเคลือบลูกมะพร้าวไว้น้ำที่อยู่ในลูกมะพร้าวจะมีอุณหภูมิหยุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศา เหมาะแก่การตุ๋นอาหารพอดีแม้ว่าน้ำรอบนอกจะเดือดถึง หนึ่งร้อย องศาก็ตาม และถ้าเอาคาร์บอนแบล็กไปทาปี๊บขนมใส่ไว้ในกล่องโฟม ก็จะทำให้หมูที่ดิบสุกได้ เพียงนำไปวางไว้กลางแดดราวครึ่งชั่วโมงเท่านั้น การประกวดครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยเน้นเพิ่มจำนวนเยาวชนให้สามารถพัฒนานาโนเทคโนโลยีให้ช่วยเหลือชุมชนได้จริง
ไอ้เทคโนโลยีที่ที่เรามองว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ยาก เป็นที่มองไม่เห็นเนี่ยก็คือพยายามจะสร้างเรื่องของของกำลังคนก่อนในการที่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 จะได้มี มีมีคนที่ที่มีความรู้เรื่องไอ้ไอ้เรื่องนี้เยอะครับก็เลยคิดว่าเรากำลังมองถึงเรื่องของการเพิ่มกำลังคนก่อนครับ
ภายในงานมีผลงานมาประกวดกว่า เก้าสิบ ผลงาน ทั้งจากระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา ซึ่งครั้งนี้เน้นใช้วัสดุคาร์บอนอนุภาพนาโนซิงค์ออกไซด์และอนุภาพนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์และผลงานที่ได้รับรางวัลก็จะได้รับการสนับสนุนให้ต่อยอดลงพื้นที่ต่อไป สำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลนะคะก็จะไม่ได้อยู่แค่ในห้องวิจัยอีกต่อไปแต่จะได้รับการสนับสนุนให้ลงไปในพื้นที่ที่มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องอย่างผลงานชนะเลิศเมื่อปีที่แล้วนะคะการเพิ่มคุณค่าเส้นไหมสีย้อมธรรมชาติด้วยเทคโนโลยีนาโนเพื่อรักษาลายผ้าไหมไทยโบราณเพียงแค่ปีเดียวก็สามารถต่อยอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายเทคโนโลยีนาโนที่มีทั้งเนื้อผ้าแล้วก็เฉดสีที่สวยงามขึ้นกว่าเดิมจนกระทั่งกลายเป็นสินค้าส่งออกไปต่างประเทศนำรายได้และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมาให้กับชุมชนที่ได้รับเผยแพร่เทคโนโลยีนี้ไปค่ะโสธิดา ชนวิจิตร ข่าวสามมิติรายงาน
ช่วงนี้ไปดูปัญหาความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะครับทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับรวมทั้งภาคใต้ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาหนักเลยนะครับผลกระทบก็เกิดขึ้นทั้งทางด้านการเกษตรและการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันนะครับ ภาคเหนือที่จังหวัดตากตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นนะครับความแห้งแล้งได้สร้างความเสียหายกับเกษตรที่อำเภอวังเจ้าที่ทำสวนมะละกอกว่าร้อยไร่เนื่องจากน้ำใต้ดินแห้งมะละกอไม่ติดผลนะครับและก็ไม่สามารถสู้ค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำได้ก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรมล่าสุดจังหวัดตากถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้งแล้วในเก้าอำเภอนะครับเช่นเดียวกับชาวนาตำบลบ้านมะเกลือและตำบลบางพระหลวงที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ที่ปล่อยทิ้งที่นาให้รกร้างเพราะว่าน้ำจากคลองบางพระหลวงที่เป็นแหล่งน้ำสุดท้ายในพื้นที่แห้งขอดเป็นช่วงๆทำให้น้ำไม่พอกับการทำการเกษตร ที่ภาคอีสานยโสธรได้ระดมน้ำดื่มจากการประปาภูมิภาคของจังหวัดนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนแปดร้อยหมู่บ้านในเก้าอำเภอ ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์มาแล้วนะครับรวมทั้งหมดกว่าสิบล้านลิตรไปแล้ว ชาวบ้านตำบลพระครูที่บุรีรัมย์ออกมาขอความช่วยเหลือเนื่องจากสระน้ำกลางหมู่บ้านหนองม่วงใต้ที่ตำบลพระครูซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาให้ประชาชนในสามหมู่บ้าน แห้งขอดไม่สามารถใช้ผลิตน้ำประปาได้แล้วนายนิวัฒน์เรืองเดชนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ประสานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อให้ความช่วยเหลือแต่ก็ยอมรับว่าภัยแล้งครอบคลุมหลายพื้นที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ ที่มหาสารคาม ภัยแล้งก็ขยายวงกว้างน้ำในอ่างเก็บน้ำทั้งสิบเจ็ดแห่งของจังหวัดเหลือเพียงร้อยละยี่สิบหกเท่านั้นนะครับทางจังหวัดขอให้ประชาชนเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อดื่มเพื่อใช้นะครับงดการปลูกพืชทุกชนิด ที่ภาคใต้นักโทษในเรือนจำจังหวัดตรังกำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเนื่องจากสถานการณ์ภัยแล้งปีนี้ทำให้บ่อน้ำบาดาลแห้งเรือนจำต้องขอสนับสนุนน้ำจากเทศบาลตำบลโคกหล่อตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางเทศบาลไม่สามารถส่งน้ำให้ได้เพราะว่าต้องนำน้ำไปแจกจ่ายประชาชนในพื้นที่เรือนจำก็ต้องขอน้ำจากเทศบาลนครตรังและองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาแทน แม้ว่าจะไม่พอต่อการใช้จริงแต่ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้บ้าง เราพักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามาติดตามสถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลีนะครับเกาหลีเหนือนั้นประกาศว่าเข้าสู่สภาวะสงครามกับเกาหลีใต้เตรียมออกมาตรการที่แข็งกร้าวตอบโต้เพิ่มขึ้น